สวัสดีครับพี่น้องครับ เอ่อ ผมทำธุระนอกบ้านเสร็จนะครับแล้วก็ รู้สึกสบายๆก็เลย มานั่ง ในห้องทำงาน แล้วก็ทดลองนะครับทางเทคนิคนะมี เจนนี่อยู่ตรงหน้าต่างนะครับมานั่งเป็นเพื่อนด้วย ก็อากาศดีนะครับ ฝนอาจารย์นี้อาจจะมี ช่วงนี้ยังตกอยู่บ้างนะครับบ้านเราเนี่ย อากาศจะร้อนมากเห็นว่ากันอย่างนั้นนะครับช่วงสงกรานต์เนี่ย แต่ว่าที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยอากาศเย็นสบายนะครับ ก็จะเย็นเกือบตลอดทั้งปีช่วงหน้าร้อนก็จะไม่ร้อนเหมือนคนอื่นจะไปร้อนช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาบ้างเนี่ยก็ นะครับแต่ก็ขึ้นไปร้อนจัดเหมือนกันนะครับ บางวันเนี่ยร้อยองศาฟาเรนไฮต์ก็ถึงระดับสี่สิบองศาอะไรอย่างนั้นก็มีนะ บ้านเราสามสิบห้าอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าก็จะเป็นไปได้ไม่นานแล้วก็โดยเฉพาะซานฟรานเนี่ย นะมัน ร้อยนี่แทบไม่ขึ้นนะที่ผมพูดหมายถึงบริเวณเบย์แอเรียทั้งหมด แต่ว่าที่ซานฟรานนี่เป็นเมืองพิเศษ คือเรามีอากาศเย็นทั้งปีนะ หน้าหนาวหน้าร้อนที่น่าจะเย็นที่สุดในโลกเนี่ย น่าจะมาอยู่แถวนี้แหละนะแห่งหนึ่งก็คือซานฟรานซิสโกนี่แหละ เพราะมันติดทะเลนะมันเป็นจะว่าเป็นเกาะก็ได้นะมีอ่าว นะเว้าเข้าไปข้างในอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับในกราฟิกเนี่ย นี่ผมก็อยู่ฝั่งทางฝั่ง ตะวันออกของ อ่าวซานฟรานที่เห็นลิบๆนั่นก็เป็นเมืองซานฟรานซิสโกนะเมืองหลวงสะพานนี่ก็ข้ามฝั่ง นะครับซานฟรานกลับมาทาง จะว่าทางเหนือก็ได้นะครับ หรือกึ่งตะวันออกเฉียงเหนือก็ก็ก็ว่าได้นะของทางซานฟรานซิสโก ก็จะข้ามมาก็จะมีเมืองเข้ามาอีกนะแล้วเป็นอ่าวเข้าไปเยอะเลย แต่ที่จริงที่มาพูดตรงนี้เนี่ยทดลองทางเทคนิคแล้วก็ นะจะ คุยกับพี่น้องลองเล่นๆกันแล้วกันนะครับถามคำถามพี่น้อง จะเอาแบบง่ายหรือแบบยากดี เอาแบบที่ให้พี่น้องได้ตอบหน่อยไหม เอางี้นะครับผมถามว่า การเมืองที่มันเป็นอยู่วันนี้ณเวลาเนี้ยการเลือกตั้งก็เกิดขึ้นแล้ว นะครับพี่น้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยก็มีปัญหาอยู่ ว่าการนับ บัตรเนี่ยถูกต้องไหมกกต.ทำงานบริสุทธิ์บริสุทธิ์ไหมผลที่มันออกมาเนี่ยวันนี้ก็ไปติดแงกอยู่คือซึ่งนะการตั้งคำถามว่าคะแนนดิบที่ได้เนี่ย ไอ้ที่เสียไปเนี่ยมันจริงหรือไม่เนี่ยที่จริงเนี่ย ต้องต้องบีบกันตรงนี้นะให้มันชัดก่อน ทีนี้เขาก็ มีพอมีคนไปร้องเรียนก็มีให้มีการเลือกตั้งใหม่อะไรเงี้ยซึ่งก็ยัง ยังยังไม่ไม่ ไม่ finalize นะครับไม่ตัดสินใจขั้นสุดท้าย ก็อึมครึมกันอยู่ แล้ววันนี้นะครับการขึ้นครองราชย์ของรัชกาลที่สิบนี่ ก็เหลืออีกไม่ถึงไม่ถึงเดือนแล้วนะฮะ มันจะเอากันยังไงจะไปต่อยังไง ผมจะไม่ถามว่า มันจะเกิดขึ้นยังไง แต่ผมถามว่าท่านอยากให้เกิดอะไรขึ้นเพื่อแก้ปัญหาบ้านเมืองวันนี้ ท่านอยากให้นะมันออกไปทางไหน นะครับ หรือว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องใครควรจะทำอะไรเนี่ย ผมโยนคำถามให้พี่น้องบ้างได้ไหม นะ ที่จริงเนี่ยควรจะเขียนไปด้วยนะว่าคำถามมันคืออะไรนะ เนี่ย ก็คือพี่น้องคิดว่า ทางออกของประเทศไทยณเวลาที่มันเป็นอยู่วันนี้เนี่ยนะตามสภาพการท่านเท่าที่ท่านรับรู้เนี่ย นะเจนนี่จะขึ้นมากวน ใครควรจะทำอะไรนะอยากให้พี่น้องเขียนไว้ให้เยอะที่สุดนะ นะครับถือว่าเป็นการให้พี่น้องมามีส่วนร่วมส่งเสียงไปยังผู้เกี่ยวข้องว่า นะการเมืองที่มันเป็นอยู่เนี่ยถ้าจะแก้กันเนี่ยนะครับควรจะแก้ อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมลองนะพิมพ์คำถาม นะครับไว้ให้พี่น้องดีไหม นะครับ ว่านะคำถามนะเดี๋ยวพิมพ์ใส่เลยกันแล้วกันนะครับ สิ่งที่อยากให้ทำเนี่ยคืออะไรนะแป๊บนะครับ ใส่คำถามเข้าไปหน่อย โอ้ คนนั้นแค่แย่นะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับพี่น้องรอแป๊บนะครับผมกำลังพิมพ์คำถามให้นะครับ ทางเทคนิคก็ยังนะครับ ยังต้องพยายามนะดูอยู่ ใส่คำถามไปว่านะ ใครควรทำอะไรเพื่อ หาทางออกประเทศไทยนะครับเดี๋ยวนะ อ่ะ แป๊บนะครับ อ่าเอาเอาง่ายๆอย่างนี้นะใครควรทำท่านอยากให้ใครทำอะไรบ้างนะจะเรียกร้องไปยังกกตมันมีคนเกี่ยวข้องเนี่ย มันมีอยู่หลายฝ่ายแน่ๆนะครับมีอยู่หลายฝ่ายแน่ๆนะก็เพราะฉะนั้นเนี่ย จะแก้ปัญหาร่วมกันเนี่ยก็ต้องให้นะทุกฝ่ายเนี่ยมามาช่วยกันนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยนะใครควรทำอะไรบ้างเพื่อหาทางออกของประเทศไทยในภาวะอึมครึมที่มันเป็นอยู่ซึ่งจริงๆมันไม่เป็นคุณกับใครนะ เอาละโยนคำถามให้พี่น้องบ้างนะครับแล้วก็เชื่อว่า นะเวลา ถ่ายทอดสดเนี่ยก็เห็นมีพี่น้องที่มีความคิดเห็นดีๆเนี่ย ไม่น้อยนะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องได้มีส่วนในการ นะนำเสนอสิ่งที่ดีนะ ถ้ามีความเห็นดีๆเนี่ยนะบางวันผมอาจจะนะให้ ความเห็นพี่น้องเนี่ยมานำเสนอเผื่อที่ว่าผู้ที่เกี่ยวข้องจะได้นำไปพิจารณานะครับโอเคนะพี่น้องสั้นๆวันนี้นะครับใครควรทำอะไรบ้างเพื่อหาทางออกประเทศไทย นะครับสั้นๆแล้วมอบการบ้านให้พี่น้องนะครับ โอกาสหน้าว่ากันใหม่นะครับบุญรักษาทุกท่านครับสวัสดีครับ